ในชีวิตคุณนะคุณผู้หญิงนะเวลาที่คุณไปช้อปปิ้งเวลาคุณไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเวลาคุณไปเจอ หุ่นลองแล้วก็ใส่เสื้อผ้าสวยๆอยู่คุณก็จะแบบเอ้ยเอาตัวนี้แหละ แล้วก็เอาไปลองในร้านเสื้อผ้าพอคุณเอาไปลองปุ๊บปรากฏส่องกระจกดูคุณบอกมันดูแล้วมันไม่ค่อยเข้า หลายๆครั้งเราก็จะรู้สึกงั้นอยู่ในหุ่นดูดี นะฮะก็เหมือนผู้ชายที่เราดูแบบเดินๆอยู่คนมาแนะนำหรืออะไรอยู่เนี่ยดูดีฐานะอาจจะโอเคการศึกษาหน้าตาดูดีก็เหมือนเสื้อผ้าในหุ่นลองแต่พอเราเอามาลองแล้วเนี่ยมันไม่เข้ากับเรานะครับคุณทำยังไงคุณก็พยายามจะแก้ตะเข็บ แก้ตะเข็บกระดุมปีกก็แก้กระดุมพุงปิ้นก็พยายามจะแก้สีไม่ได้คุณก็พยายามจะแก้นั่นแก้นี่เละเทะแต่คุณก็ยังไม่ยอมทิ้งอีกนะแล้วก็ร้องห่มร้องไห้แล้วพยายามทน กับเสื้อตัวนั้น นะครับถ้าเป็นในชีวิตก็คือผู้ชายคนนั้นการเดินทางของชีวิตนะมันไม่ง่ายนักหรอกที่เราจะเดินไปเจอใครสักคนแล้วอุ้ยใช่คนนี้ถูกใจคบกันนิสัยเข้ากันได้ทุกอย่างเลยนู่นนี่นั่นแล้วก็อยู่กันไปจนชั่วฟ้าดินสลายเพราะว่าคนมันมีเป็นล้านล้านคนนะครับผู้หญิงเป็นล้านผู้ชายเป็นล้านคนมันจะ perfect match กันเนี่ยมันอาจจะต้องลองดู ศึกษากันดูและใช้เวลานะครับ
คุณตั้งใจจะไป มองใครสักคนหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากให้เขารู้ว่าเราชอบเนี่ยเราจะใช้วิธีมองหลบ แล้วอีกสักพักก็มองอีก แล้วก็หลบไปทางอื่นอีก ยังไม่ต้องยิ้มนะอันนี้ยังไม่ต้องยิ้มนะอันนี้แค่เปิดหัวเรื่องเดี๋ยวเขาจะรู้สึกคนเราเนี่ยเวลา มีใครมาจ้องอ่ะมันเหมือนมันจะมีมันเหมือนมันจะมีสัญชาตญาณหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจะรู้ว่า มีคนมา มองเราอยู่สังเกตกิริยาเขา นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มมีความสนใจหรืออะไรในตัวเรานะครับ เขาจะสมมุติเขาอยู่อีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาจะเริ่มหาเรื่องนะครับค่อยๆเดินเดินเดินอาจจะเดินมาคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งแต่ใกล้เราเข้ามาถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าโอเคที่จะสามารถ แตะไหล่หรืออะไรกันได้เนี่ยคุณสามารถแตะก่อนได้เลยนะครับเช่นเวลาพูดคุยกันอยู่ผมแนะนำหนึ่งทริคก็คือว่าคุณไอ้พวกเวลาคุยถ้าเกิดเขายิงมุกอะไรมาแล้วหัวเราะนะครับเวลาคุณหัวเราะนี่คุณสามารถจะหัวเราะแล้วก็แบบหัวเราะกัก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 อะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอามือไปแตะไหล่เขาตึ้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบตีเหมือนกับชอบใจในมุกเขาอะแล้วก็เอามือแตะโป๊ะไปหนึ่งทีปั๊บ ถ้าผู้ชายได้รับสัญญาณนี้นะครับเขาจะรู้สึกว่าอะ โอเค เธอแตะไหล่ฉันนั่นหมายความว่าฉันแตะไหล่เธอคืนได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่เขาจะคว้าเธอคุณมาอย่างนั้นนะในมุกต่อไปเวลาเขายิงมุกปุ๊บพอคุณแบบว่าพอคุณหัวเราะแล้วมือไปแตะไหล่เขาหนึ่งทีแล้วดึงมือกลับพอในอีกมุกหนึ่งที่เขายิงมาเนี่ยเขาก็อาจจะกล้าทำคืนกับคุณบ้างสมัยก่อนบอกว่ามันยาหญิงร้อยเล่มเกวียนถ้าคุณงัดมาใช้นะครับจะไม่มีใครสามารถทนทานได้คุณรู้บ้างหรือยังว่าในร้อยเล่มเกวียนนั้นมีอะไรบ้าง Flirting Bible รวมร้อยเล่มเกวียนนี้มาอยู่ในที่นี้สำหรับคุณแล้วนะครับการพูดคุยกับคนแปลกหน้าคุณต้องทำอย่างไรคุณวิธีคิดต้องทำอย่างไรวิธีเริ่มจะต้องทำอย่างไรนะครับทัศนคติต้องทำอย่างไรนะครับต้องคิดอย่างไรในการที่จะเดินเข้าไปพูดคุยกับคนและทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขามากที่สุดรายละเอียดอยู่ข้างบนนี้ติดต่อ LINE แอดแล้วก็พูดคุยเข้ามาหรือ inbox เข้ามาในเพจนี้ได้สำหรับคอร์สนี้ดูเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ดูย้อนหลังได้ไม่จำกัดจำนวนระหว่างดูถ้าเกิดว่ามีปัญหาสามารถไลน์มาหาผมได้ตลอดเวลาเจอกันใน Flirting Bible ครับ